ชื่อนายทัศนันสุไลมานครับอายุ 49 ปี ทำงานที่นี่มาตั้งแต่พ.ศ. 2539
ปัญหาในการทำงานครับมีอะไรบ้างครับที่พี่เจอ
ก็ส่วนมากก็จะเป็นพวกอุปกรณ์การทำงานถ้าอุปกรณ์เราพร้อมการทำงานแล้วก็เร็วถ้าอุปกรณ์เราไม่พร้อมคำว่าไม่พร้อมนี่ก็คือมันเสียการทำงานมันก็ล่าช้าไป
ต่อวันนะครับในการทำงานเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่
ถ้างานเร่ง
เร่ง
เช่นพรุ่งนี้ก็จะมีการแข่งฟุตบอลก็ต้องระดม เพื่อนที่อยู่ทางโซนอื่น มาช่วยการระดมก็คือขาดคนเครื่องตัวเดียว เครื่องหรือว่าเครื่องสองตัวซึ่งมันก็จะเร็วขึ้น เพราะว่าหมุนเวียนคนครับผมมันก็จะเร็วอาจจะเสร็จภายใน1
Wow.
วัน
คิดยังไงครับที่เราจะประดิษฐ์เครื่องตัดหญ้าครับ
การประดิษฐ์เครื่องตัดหญ้าถ้าถามผมผมก็โอเคนะเพราะว่ามันถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ส่วนการจะได้ผลหรือไม่ได้ผลจะมีประสิทธิภาพหรือไม่ประสิทธิภาพตรงนี้ผมก็ยังไม่รู้แต่ถ้าเกิดว่ามันออกมา100%และมันดีและเกิดมีผลประโยชน์จากการทำงานผมก็โอเคนะผมก็
Wow.
เห็นว่าสิ่งเหล่านี้เป็นของใหม่ๆแล้วก็มีการเข้ามาทดแทนของที่ว่าที่ทำอยู่ตอนนี้และมันมีประสิทธิภาพจริงๆเราก็โอเคหรือทางหน่วยงานก็อาจจะสั่งซื้ออะไรก็ได้เห็นว่ามันทำงานดีขึ้น